สวัสดีค่ะ Hej Svenska by Night Sweden ค่ะ คลิปนี้ก็จะมาถึงบทที่ 12 ของ Skrivnyckeln กันแล้วนะคะเพื่อนๆขาบทนี้เราจะเข้าเรื่องใหม่ก็คือเกี่ยวกับ verb นะเพื่อนขา verb ก็คือคำกริยาเนาะ verb คำกริยาก็คือการกระทำนะคะบทที่ 12 นี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับ Presens ก็คือปัจจุบันตอนนี้นะตอนนี้นั่นเองนะ แล้วก็verb มันก็มีแบ่งออกเป็น ปัจจุบัน อดีต อนาคตนู่นนี่นั่นนะครับเพื่อนขานะ แต่คลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Presens ก็คือปัจจุบันนะคะจาก Skrivnyckeln โอเค เรามาดูกันว่าในหนังสือเล่มนี้อธิบายไว้ว่าอย่างไรนะ Presens används för att skriva nutid นะคะ Presens ก็คือanvänd ก็คือใช้แล้วกันนะใช้นะ Presens เนี่ยใช้เพื่อเขียน nutid ก็คือปัจจุบันนี้ตอนนี้ณตอนนี้นั่นเองนะคะ Presens kan också användas för att skriva en vana, något man ofta gör eller framtid แล้วก็ Presens เนี่ยสามารถที่จะใช้นะใช้เพื่อเขียน อันไหนที่เกี่ยวกับ vana ก็คือกิจวัตรประจำวัน สิ่งไหนที่เราทำเป็นประจำนะ หรือว่าทำบ่อยๆนะ Något man ofta gör คือทำบ่อยๆแล้วกันเนาะหรือ Presens เนี่ยเราจะเขียนเกี่ยวกับ framtid ก็คืออนาคตได้ด้วยนะคะ ก็คือ Presens ก็คือเขียนเกี่ยวกับปัจจุบันนี้นะตอนนี้ และสิ่งไหนที่เราทำเป็นประจำก็จะเขียนในรูปของ Presens และก็ Presens สามารถเขียนในรูปของอนาคตได้ด้วยนะคะ3อย่างนะคะ Presens มีหน้าที่นะ Example ตัวอย่างเนาะ Går เดิน เดินตอนนี้ Ser กำลังดูกำลังเดินกำลังดู Skriver กำลังเขียน Läser กำลัง อ่าน นะคะนี่คือตัวอย่างเนาะไอ้ที่เขาเรียงเอาสีดำๆเห็นไหมนี่คือข้อสังเกตคือ มันมีอธิบายอยู่นะเรามาดูค่ะPresens bildas ofta av verbets stam och r eller er ก็คือ ถ้าเราสังเกตก็คือ Presens เนี่ยคือจะลงท้ายด้วยตัว r หรือว่า er r นั่นเองนะครับเพื่อนๆขาเนาะ ตัวอย่างเนาะ lyssnar ก็คือ lyssnar ก็คือฟังกำลังฟัง Pratar ก็คือกำลังพูด Skriver กำลังเขียน Läser กำลังอ่าน Åker กำลังไปกำลังขี่ Kommer กำลังมา Hinner มีเวลา นั่นเองนะคะเห็นไหมสังเกตดูที่เขาแรงเงาสีดำก็คืออันนี้คือสังเกตง่ายคือถ้าคำกริยาไหนส่วนใหญ่ที่มีตัว a ลงท้ายตัว a หรือว่าลงท้ายด้วย e a นะคะก็คือจะจัดอยู่ในรูปของ Presens ปัจจุบันนี้นั่นเองนะคะ Verb som slutar på vokal får r ก็คือถ้า verb นะ verb ไหนที่มันลงท้ายด้วย vokal ก็คือสระนะให้เราเติม r เข้าไปนะครับเพื่อนขาเนาะอย่างเช่นคำว่า tala เห็นไหมมันลงท้ายด้วยตัว o นะลงท้ายตัว o ถ้าเราจะทำให้เป็น Presens เราก็เติมตัว r เข้าไปก็เป็น talar ก็คือกำลังพูด และก็ Presens advanced för att skriva nutid en vana eller framtid เอามาที่พูดเนาะ nutid nutid นะ nutid nutid uttryck ก็คือเกี่ยวกับคำไหนที่บอกว่าเป็นตอนนี้ก็คือมีคำว่า nu คือตอนนี้ idag วันนี้ i år ปีนี้ den här veckan สัปดาห์นี้นั่นเองถ้ามีคำเหล่านี้คือให้รู้ไว้เลยว่า verb นั้นก็จะอยู่ในรูปของ Presens หรือว่าปัจจุบันนี้นั่นเองเนาะอ้าวอย่างเช่นยกตัวอย่างเนาะ Jag ser solen idag ฉันเห็นดวงอาทิตย์วันนี้เห็นไหมมีคำว่าวันนี้บ่งบอกชัดเจนว่าประโยคนี้เป็นประโยค Presens ก็คือประโยคปัจจุบัน ถ้าเป็นประโยคปัจจุบัน ตัวคำกริยาก็จะลงท้ายด้วย a หรือว่า e a เห็นไหมนี่ ser ลงท้ายด้วย a นะคะอ้าวถัดมาประโยคตัวอย่างถัดมาคือ Nu läser Lena en bok ตอนนี้เห็นไหมมีคำว่า nu ตอนนี้คือเลียนาอ่านหนังสือเล่มนี้ตอนนี้นั่นเองอันนี้คือบ่งบอกเวลาชัดเจนว่า nu ก็คือตอนนี้ประโยคนี้ก็จะเป็นประโยค Presens ปัจจุบันเนาะ เห็นไหมถ้ามีคำ ประโยค present เนี่ยเป็นประโยคที่ใช้บ่อยแล้วกันนะประโยคที่ใช้บ่อยแล้วกันนะครับเพื่อนๆขานะเพราะอะไรเพราะว่าคือส่วนใหญ่ก็คือจะเขียนนะจะเขียนนะส่วนใหญ่จะเขียนอยู่ในรูปของ present นั่นเองนะคือนะคิดว่าถ้าจะให้คือถ้าจะเขียนคือเขียนในรูปของ present ง่ายที่สุดนั่นเองนะถ้าเขียน preteritum คือเราต้องแบบว่าจำศัพท์แล้วก็คือต้องผันเนาะแต่คือในรูปของปัจจุบันส่วนใหญ่แล้วกันส่วนใหญ่จะเขียนอยู่ในรูปของปัจจุบันนะครับเพื่อนๆขาเนาะ เอาเรามาดูถัดมาคือ en vana คือกิจวัตรประจำวันหรือสิ่งไหนที่เราทำเป็นประจำสิ่งไหนที่เราทำเป็นบ่อยๆ แล้วกันนะเขาเรียกว่า vana นะ โมฮัมเหม็ด skriver varje kväll ก็คือโมฮัมเหม็ดเนี่ยเขียนทุกคืนทุกค่ำเลยก็คือเห็นไหมประจำเลยเขียนประจำนะ varje คือทุกๆนะ varje ทุกๆ kväll คือตอนเย็นตอนค่ำก็คือเขียนทุกวันเลยเขียนทุกเย็นเลยนั่นเองนะคือนี่เป็นกิจวัตรประจำวันเราจะใช้ คำกริยาในรูปของ present หรือว่าปัจจุบันเห็นไหมลงท้ายด้วย r หรือว่า er นะคะ skriver คือกำลังเขียนเนาะ ตัวอย่างถัดมา Anna spelar fotboll två gånger i veckan อันนาเนี่ยคือเล่นฟุตบอลเนี่ย2ครั้งต่อสัปดาห์ อันนี้คือเป็นประจำเป็นกิจวัตรประจำวันเหมือนกันนะถึงจะไม่ทุกวันนะแต่คือทำบ่อยๆเป็นกิจวัตรประจำวัน ประโยคนั้นเราก็จะมาเขียนในรูปของ presens ก็คือปัจจุบันนะคะ spelar เห็นไหมคะ เอาแล้วก็คือหน้าที่ถัดมาคือเกี่ยวกับpresent คือสามารถที่จะเขียนเกี่ยวกับ framtid หรือว่าอนาคตได้ด้วยนะคะเพื่อนๆขาเนาะ När man använder presens för att uttrycka framtid skrivs ofta en tidpunkt ut คือ tidpunkt ก็คือมีเวลาระบุชัดเจนนั่นเองนะมีคำที่ระบุว่าเป็นเวลาชัดเจนก็คืออย่างเช่นคำว่า imorgon พรุ่งนี้เห็นไหมอนาคต nästa vecka สัปดาห์หน้าเห็นไหมคือถ้าเราจะพูดเอา present มาใช้ในเรื่องของอนาคต เราจะต้องมี tidpunkt ก็คือ มีเวลาระบุว่าเป็นเรื่องของอนาคตนั่นเองยกตัวอย่างเช่น imorgon พรุ่งนี้นั่นเองเนาะ เอาเรามาดูตัวอย่างนะตัวอย่างก็คือ Hon ringer dig imorgon เห็นไหมมีคำว่า imorgon ระบุชัดเจนอันนี้คือใช้ present แต่เราต้องมี เวลาระบุชัดเจนว่าพรุ่งนี้ หล่อนผู้หญิงเนี่ยคือจะโทรหาคุณพรุ่งนี้ ที่จริงอ่ะมันก็มี verb ที่เราอาจจะใช้ใน framtid ด้วยนะแต่ว่าคือ present สามารถใช้เพื่อบอกเรื่องราวของอนาคตได้ด้วยนั่นเองแต่ต้องมีเวลาระบุชัดเจนนะคะมีเวลาระบุนั่นเองหรือว่า tidpunkt นั่นเองเนาะ ตัวอย่างถัดมาก็คือ Han åker nästa vecka คือเขาผู้ชายเนี่ยคือ จะไปนะจะไปอาทิตย์หน้านั่นเองนะคะเห็นไหมมีเวลาระบุชัดเจนเนาะ Det finns också verb som inte böjs med är eller er ก็คือมีด้วยนะมี undantag คือมีข้อยกเว้นคือไม่ใช่มีแค่ är กับ er ที่เป็นpresens นะครับเพื่อนขาเนาะ Vanliga oregelbundna verb i presens bli få ha kan อันนี้เป็นhjälpverb นั่นเองเหมือนกันนี่เป็น hjälpverb นะคะแล้วก็ är เห็นไหมนะคะมันก็ทุกอย่างมันมีข้อยกเว้นค่ะเพื่อนๆขานะคะนี่นะคะ เกี่ยวกับ verb เราก็มาดู presens เป็นอันดับแรกนะคะเพื่อนๆขานะสิ่งไหนง่ายๆ เริ่มกันก่อนนะคะในหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ Hej då.